จะดับแล้ว
มาค่ะ มาค่ะ ไปเลยค่ะ มาค่ะ ไปเลย อ่ะไปนะถ้างั้นอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอ่อ อีพี
อ่า
ผมนะครับ Passion and Patience นะครับ ปล่อยแล้วนะครับ
อ่าดีมาก
ทาง Apple Music นะครับผม
เป็นไงบ้างงานเพลงที่ปล่อยออกมาเจเจ
ก็ก็ดีครับ ก็พอปล่อยทั้ง อี พี แล้วแฟนๆ ก็แบบเห็นภาพรวมของ อี พี มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็มีคนแบบเหมือนคอมเมนต์ทักมาชมเยอะอะไรเงี้ยครับ
มีเพลงไหนที่ยังกดดันมากที่สุดนะที่ปล่อยออกมา
โอ้ตอนตอนนี้ไม่ไม่กดดันครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแบบทำเต็มที่กับทำทำเต็มที่กับทุกๆเพลงอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาแล้วก็มีแฟนๆที่ชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับ
กระแสคอมเมนต์ที่เข้ามาส่วนใหญ่บอกชอบยังไงอะไรยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเอ่อคอมเมนต์มาเรื่องเนื้อหาเพลงอะไรเงี้ยครับ ครับผม
เพลงก็ดีกระแสขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับครับขอบคุณทุกคนครับ
เรื่อง ต้าเหนิงว่าไงบ้างสำหรับเพลงนั้น
ต้าเหนิงก็โอเคครับก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าเพราะว่าต้าเหนิงก็เป็นเป็นคนแรก ๆ ที่แบบหลังจากเสร็จจากแคมป์ออกมาแล้วมี demo ออกมาแล้วแล้วต้าเหนิงก็ได้ฟังเป็นคนแรกๆกัน
อ่า
ต้าเหนิงก็ได้ฟังเป็นคนแรกๆเลยครับครับผม
แต่เพลงนั้นนี่เพลง sorry sorry ที่แต่งให้ต้าเหนิง
ครับ ครับผม
อ่าเป็นไงฮะ
ก็ก็ดีครับเพราะว่าเอ่อตั้งแต่ตั้งแต่ปล่อยไปก็แบบ
เออ
เหมือน คนที่แบบใกล้ตัวผมหรือว่าแฟนๆอะไรเงี้ยคนที่ได้ฟังเลยเขาก็บอกว่าแบบเออมันก็มีมุมที่มัน relate ได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับอืม
มี feedback ไปอย่างต้าเหนิงบ้างไหมฮะแล้วส่งต่อมาอย่างเราอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับคือยังยังไม่ได้คุยกับต้าเหนิงว่าว่าแบบเขาโดนถามว่าอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยอืม ครับ
เราเรากับความรักของเรากับเรื่องความสัมพันธ์กับเรากับต้าเหนิงก็ภาพที่ลงไปทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะเลย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
มี I miss you นั่นน่ะ
ครับผมก็ก็คิดถึงแหละครับก็เลยลง
ที่เพราะอะไรถึงถึงลงภาพนั้นแล้วบอกว่าคิดถึง
ครับ อะไรนะครับ
ทำไมถึงได้ลงเลือกภาพนั้นมาลงแล้วบอกว่าคิดถึง
เอ่อ รู้สึกว่าคิดคิดถึงตอนตอนที่รูปที่ลงก็คือรูปที่ตอนที่ไปเที่ยวที่อเมริกากันมาครับแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึง moment เหล่านั้นแล้วก็แบบกลับไปดูรูปเก่าๆแล้วก็เจอรูปนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเอามาลงอะไรเงี้ยครับอืม
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เจอเออ
ไม่ได้ไปเลยครับเพราะว่าทำงานด้วยแล้วก็มีในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยไม่ได้ไปไหน
อ่า เราเจอเราเจอกันน้อยลงเหรอฮะหรือเลยไล่ไล่อยู่
ก็ไม่ก็เจอความจริงก็เจอกันเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้แบบพอผมเริ่มทำงานปุ๊บมันก็จะมี มีพวกแบบการถ่าย เอ็ม วี การโปรโมทนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทำให้เวลาเลยไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แต่ว่าก็คุยกันตลอดครับผม
รูปนั้นลงไปมีคอมเมนต์แซวเยอะมากเลยส่วนตัวเขิน
ครับ ก็ไม่ไม่เขินขนาดนั้นเพราะว่าเอาเอาจริงก็ลงลงรูปแบบ บ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาตลอดครับผม
อ่าอ่า อืมแต่ moment ภาพนั้นมันโอ้โหดู
ครับ
sweet มากอะไรอย่างเงี้ย
ครับนานๆทีครับครับ ครับครับ
แล้วตัวเขาเองล่ะเขาไม่บอก ว่านานๆทีเราจะลงแบบนี้อะไรเงี้ยเขาเซอร์ไพรส์ไหม
ก็ไม่ครับมันคือแบบเหมือนเป็นปกติไปแล้วอะครับ
อืม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
สั้น